เฮปปี้ สามอย่างที่ผีจัดหนักจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมรัก หลังจากที่เอาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ครับในรอบเกือบ สิบ ปี สิ่งดีก็เกิดขึ้นมากมายมาดู สาม สิ่งที่ผีแดงจัดหนักให้แฟนได้ยิ้มกันที่เกมแอนฟิลด์ครับ อย่างแรกความยอดเยี่ยมของแนวรุกทั้งคุนย่า เอมเบโม เชโก เมาส์และบรูโน่ต่างมีส่วนร่วมกับโมเมนต์สำคัญของทีม ในการช่วยกันเล่นโชว์ความเป็นทีมเวิร์กออกมาครับสร้างโอกาสสำคัญ จังหวะเข้าทำมีช็อตหน้าได้ประตูอีกหลายลูกจาก play สวยๆครับ เริ่มเกมก็ได้ประตูจากเอมเบโมไปเลยครับ เราได้เห็นนักเตะที่มีความหลากหลาย ในเรื่องของสไตล์การเล่นและเหมาะกับแท็กติกโอโมริม ไปกับบอลได้ดีเทคนิคดีจับบอลแรกดีเล่นด้วยมันสมองฟุตบอลนะครับ ที่เหลือก็คือรอเติมแดนกลางกับวิงแบ็กเข้ามาทีมน่าจะไปได้ไกลขึ้น อย่างที่ สอง คือการวาง game plan ครับ การแก้เกมที่ยอดเยี่ยมของโอโมริมการส่งคุนย่าลงไปใช้ speed ก่อนกับเอมเบโมการเก็บบอลไว้กับตัวนะครับสร้างพื้นที่สร้าง space ก่อนที่จะส่งเชโก้ลงมา การมีเมาส์ที่ช่วยเติมเต็มแผงแดนกลางในการไล่บอลนะครับส่งแม็กควายลงมาก่อนเพื่อลูกกลางอากาศ และการเก็บบรูโน่ไว้จนท้ายเกมนำมาซึ่งประตูชัยในการแอสซิสต์และอย่างสุดท้ายนะครับยูไนเต็ดมีผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เสียทีกับความนิ่งของเซเนอร์ลาเมนเซฟจังหวะที่ควรเซฟครับการออกมารับลูกบอลไม่กระชอก สั่งการเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอด มีความดุดันนะครับไม่พลาดเองและก็ทำให้แฟนผีอุ่นใจ เดินหน้ากันต่อกับกองทัพปีศาจแดงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ